สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะในช่องของแม่ดาว Family นะคะ วันนี้มาอยู่ด้วยกันกับ อโกลนีมานะคะ วันนี้แม่ดาวจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยอโกลนีมา เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ นี่ มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะคะว่า เอ๊ะเป็นยังไงนะนะคะ มีความใบจะเป็นยังไงนะคะ มีลักษณะที่โดดเด่นแบบไหนนะคะ แตกต่างกับตัวอื่นอย่างไร รวมไปถึงวิธีเลี้ยง เลี้ยงแบบไหนให้สวยงามนะคะ แล้วก็มีฟอร์มที่สวยงามนั่นเองนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ ใบจะมีลักษณะ มีความด่างเป็นเอกลักษณ์นะคะ ลวดลายของเขานะคะ จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย นี่นะคะ ก้านตรงกลางนะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ออกขาว แล้วมีพื้นนะคะ พื้นอาสีเขียวเข้มนะคะ ขอบเขานะคะ จะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ แล้วมีลายนะคะ ลายเขียวอ่อนนะคะ ทับบนสีเขียวเข้ม แล้วก็มีสีขาวนะคะ สีเขาเรียกว่าสีเขียวอ่อนออกเหลืองอมเหลืองนะคะ บางต้นก็จะ เหลืองที่ชัดเจนนะคะ ส่วนตรงก้านกระดูกก้านตรงกลางเขานะคะ แต่ละต้นจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ บางต้นจะมีแกนตรงนี้นะคะ จะออกสีเหลืองนะคะ สวยงาม บางต้นก็จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือออกสีขาวนะคะ จะมีความด่างตรงกลางนะคะ เป็นสีขาว เป็นสีเขาเรียกว่าสีเทานะคะ สีเขียวอมเทาเนาะ แล้วแต่ละใบก็จะมีความสวยงาม ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่นะคะ ส่วนใบนะคะ มี มีเพื่อนๆนะคะ พูดกันมาเนาะว่า เอ๊ะทำไมใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางท่านก็จะเป็นใบที่เรียวยาว แต่บางท่านมีใบที่โค้งมนนะคะ ก็ เราต้องดัดใบเขานะคะ นี่คือเป็นฟอร์มที่แม่ดาวดัดเขาไว้นะคะ เพราะว่าถ้า ทรงปกติเขาเนี่ยจะเป็นทรงแหลมนะคะ แหลมคือยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะให้ดูนะ อ่าอันนี้แม่ดาวดัดเขาไว้นานแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ กลับมาได้หรือเปล่า อ่า แบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะใบจริงๆของเขานะคะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามคือสร้างเอกลักษณ์ของเขานะคะ สร้างเอกลักษณ์ของเขาก็คือ ดัดใบนะคะ ดัดใบให้เขาสวยงาม แล้วก็น้ำก็จะไม่ค่อยค้างตรงนี้นะคะ เราก็เลยจะต้องค่อยๆดัดเขานะคะ ดัดคือค่อยๆดันตรงก้านเขาค่อยๆดันนะคะ ไม่งั้นใบเขาจะฉีกนะคะ นี่ดันแบบนี้นะคะ ค่อยๆดัน แล้วก็ถ้าเรามีเวลาเราก็ดึงดึงค่อยๆดัดดัดไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวใบเขาก็จะโค้งมนเองนะคะ อ่า แต่ ไม่ใช่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เป็นตระกูลอโกลนีมาเช่นกันตระกูลเศรษฐีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใบเขาจะยาวยาวกว่านี้ แต่ลายจะเป็นลาย คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าใบเขาเนี่ยจะไม่ อ้วนแล้วก็กลมแบบนี้นะคะ ใบเขาจะจะยาวกว่าเนาะ จะเป็นทรงใบที่ยาวนะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะ เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะหายาก ทางประเทศไทยเรานะคะ ก็ยังมีขายบ้างตามที่แม่ดาวเห็นนะคะ ก็ยังมี ที่วางจำหน่ายอยู่เนาะ ราคาก็ยังคง ถือว่ากลางๆถึงหรือค่อนไป ทางราคาสูงเลยนะคะ ก็อยู่ที่หลักร้อยนะคะ เริ่มต้นที่หลักร้อยที่ หลายร้อยละกันเนาะ หลายร้อยใน ไซส์ขนาดที่เล็กนะคะอ่าส่วนไซส์นี้นะคะ ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่แล้วนะคะ จะอ่ากระถาง แปดนิ้วนะคะ กระถางแปดนิ้ว แต่ว่าไซส์ที่แม่ดาวเนี่ยคือเป็นไซส์ล้นกระถางแล้วนะคะ มันควรจะต้อง up size แล้วเนาะ up size เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะ ให้ให้เขา อ่ามีลักษณะฟอร์มที่ใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าเนี่ย การเปลี่ยนกระถางก็คือดูจากฟอร์มดูจากทรงเขานะคะอ่าถ้าเกิดว่าเขาล้นกระถางไปแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขานั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแม่ดาวไม่เปลี่ยนกระถางเพราะว่าอ่าชุดนี้เป็นชุดที่แม่ดาวจำหน่ายอยู่เนาะก็เลยยังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ ซึ่งจะ ทำให้การขนส่งอ่าค่อนข้างลำบากเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้ไซส์ที่ใหญ่เกินไปน้ำหนักก็จะเกิน oversize ไปนะคะ แล้วก็การขนส่งก็ยากแล้วก็แพงด้วยนะคะ ก็เลย อ่าใช้กระถางไซส์นี้นะคะ บางท่านเนี่ยบางร้านก็ถอดกระถางแล้วก็ส่งตุ้มดิน ส่งตุ้มดินคืออะไร ก็จะมีดินติดไปกับน้องด้วย เขาก็จะใช้ถุงมัดนะคะ มัดมัดดินที่ตรงต้นเขานะคะ แล้วก็จัดส่งให้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละร้านเนี่ยจะใช้วิธีการจัดส่งแบบไหนนั่นเองนะคะ อ่าส่วนวิธีการดูแลนะคะ ทางสวนแม่ดาวเนี่ยจะใช้เออจะไว้ที่ร่มรำไรนะคะนำน้องเขาวางที่ร่มรำไร สามารถที่จะ ออกแดดได้นะคะ แดดประมาณครึ่งวันเช้าก็ได้นะคะ เขาก็ยังมี คงทนสวยงามอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแดดจัดเกินไปนะคะก็ควรที่จะเพิ่มน้ำนั่นเองเพิ่มช่วงระยะการให้น้ำนะคะแต่ว่าใครที่อยู่ร่มรำไรก็ต้องสังเกตดูดินนะคะเนี่ยคือกระถางนี้นะคะอยู่ข้างนอกชายคานะคะก็เลยเปียกนี่ก็คือเปียกอ่าไอน้ำนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ก็สู่ฤดูหนาวนะคะสู่ฤดูหนาวก็ตอนเช้าเนี่ยจะมีอ่า มีแบบเป็นน้ำค้างนะคะ ตามยอดเขาก็เลยไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะคะนี่นะคะในดินก็ยังจะมีความชุ่มชื้นอยู่นั่นเองก็ลองสังเกตดูดินของเรานะคะว่าแห้งหรือยังนะคะ ถ้าจะรดนะคะแนะนำให้รดเมื่อดินแห้งแล้วกันเนาะเพราะว่า หลายๆที่หลายๆจุดอากาศก็ไม่เหมือนกันนะคะบางที่ก็ร้อน ร้อนแบบร้อนอากาศแห้งบางที่ก็ชื้นนะคะก็ต้องลองสังเกตอาการแล้วก็ดูดินเอานะคะเพราะว่าวัสดุปลูกในแต่ละของแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางที่ก็โปร่งนะคะเน้นวัสดุที่โปร่งนะคะบางบางท่านก็ใช้วัสดุที่มีความชื้นสูงนั่นเองก็เลย การรดน้ำก็เลยจะแตกต่างกันออกไปนะคะอ่าส่วน การดูแลนะคะ อ่าก็เหมือนเหมือนกับตัวอโกลนีมาทั่วๆไปนะคะการขยายพันธุ์ก็คือการตัดยอดนั่นเองนะคะน้องเขาจะ อ่าตัวนี้เนี่ยเศรษฐีก้านกล้วยจะไม่ค่อยแทงหน่อให้เรา เลยนะคะก็เลยทำให้ราคาของเขาค่อนข้างสูงนั่นเองการขยายพันธุ์ก็ทำได้แค่เพียงตัดยอดนั่นเองนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาแตกยอด ในการแตกยอดของเขาเนี่ยก็มีแค่ประมาณหนึ่งถึงสอง กิ่งสองก้านประมาณนี้นะคะก็ เลยทำจำนวนค่อนข้างช้านะคะราคาก็เลยสูงแต่ความสวยของเขานะคะสวยมากๆเลยใช่ไหมคะก็ นี่นะคะกว่าจะได้ฟอร์มนี้นะคะใช้เวลานานมากๆเลยนะคะก็ ก็เลย อ่า มีราคาที่แพงนะคะแต่ว่าคุ้มมากนะคะความสวยของเขาเนี่ยคุ้มกับราคามากๆนะคะเห็นบางที่เนี่ยไซส์นี้ก็ขายอยู่ที่ประมาณเกือบพันหรือพันกว่าไปแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับสีและฟอร์มของเขานะคะฟอร์มของเขานะคะก็คือจะต้องเป็นใบสลับใบนะคะนี่นะคะเป็นการสลับ สลับในช่องว่างของเขานะคะแบบนี้นะคะสลับกันไปนะคะแบบนี้จะสวยนะคะ นี่นะคะ เป็นการสลับช่องไฟ ใบของเขานะคะนี่ นี่นี่นะคะแบบนี้จะสวยนะคะการแทงหลอดของเขาเขาก็จะขึ้นมาแบบสลับกันนั่นเองนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะใครยังไม่มีก็หาซื้อกันได้นะคะหรือว่าใครอยากจะได้จริงๆสนใจจริงๆก็ติดต่อ อ่าแม่ดาวมาได้นะคะแม่ดาวก็ยังมีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะก็ทำจำนวนไว้จำนวนหนึ่งแต่ว่า มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าค่อนข้างช้ามากๆเลยนะคะสำหรับการขยายพันธุ์เนาะ อ่าใครที่อยากจะสอบถามนะคะก็สามารถติดต่อทาง ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ดวงดาวนะคะ D O U R N G D O W นะคะ ไลน์ นี้ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะยังไงก็วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับอโกลนีมานะคะหรือแก้วกาญจนาในชื่อในนามของ อาเศรษฐีก้านกล้วยนั่นเองนะคะมีความสวยงามมากๆเลยวันนี้ก็มาป้ายยาให้เพื่อนๆนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะความสวยงามของเขานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของแม่ดาวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะยังไงก็ถ้าแม่ดาวลืมบอกตรงไหนบอกลืมบอกอะไรไปก็สอบถามใต้ลิงก์ใต้ใต้คลิปนี้ได้นะคะไว้คุยแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำแม่ดาวมาได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ